เช้าวันรุ่งขึ้นฉันรีบไปที่คาเฟ่ก่อนเวลาเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งทำอาหาร ที่นั่นเฮยหลงรอฉันอยู่ก่อนแล้ว เขากำลังง่วนอยู่กับอุปกรณ์และวัตถุดิบคุณภาพสูงในครัว สำหรับการแข่งขันวันนี้ฉันคิดว่าจะ ตั้งใจทำอาหารให้สุดฝีมือ มาแล้วสินะ หน้าตาดูจริงจังแบบนั้นแสดงว่าเตรียมตัวมาดีล่ะสิ แน่นอน ฉันจะไม่ยอมแพ้นายแน่ๆ ฉันจะทำให้นายยอมรับในฝีมือของฉันให้ได้เลย เอาไว้ชนะฉันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาพูด แล้วกติกาการแข่งขันในวันนี้คืออะไร วันนี้เราจะแข่งกันทำ อ่านว่าอะไรเจียวจื้อเหรอ เสิร์ฟลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือเจียวเจียวจื้อจื้อฉันไม่รู้จักอ่ะ อ๋อ ให้ตายสิทุกคนรู้จักเจียวจื้อในชื่อเกี๊ยวซ่ากันหมดเลยสินะ ทั้งๆที่จริงแล้วมันคืออาหารจีน จริงเหรอ อ๋อ เกี๊ยวซ่าอย่างนั้นเหรอ โอ้เมนูไม่ยากนี่นา แต่นายก็เรียกเกี๊ยวซ่าได้ไหมอ่ะ ไม่งั้นคนอื่นอาจจะสับสนได้ ก็ได้ การแข่งขันนี้เธอต้องใช้สูตรไส้เกี๊ยวซ่าตัวเอง ห้ามใช้สูตรทางร้าน อ้าว เกี๊ยวซ่าไส้พิเศษเหล่านี้จะเสิร์ฟให้ลูกค้า เป็นจานแถมจานสุดท้าย จะเสิร์ฟต่อเมื่อลูกค้ารับประทานอิ่มแล้ว เออ ถ้าลูกค้าอิ่มแล้วก็อาจจะไม่กินเกี๊ยวดี แล้วก็อาจจะแบบกินเกี๊ยวไม่อร่อยอ่ะ ใช่แล้วลูกค้าที่อิ่มแม้จะมีอาหารฟรีมาเสิร์ฟถึงโต๊ะ บางคนก็อาจจะไม่กิน ส่วนคนที่กินอาจจะกินไม่หมดด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าทำเกี๊ยวซ่าจานที่แม้จะอิ่มก็ยังมีลูกค้ากินได้จนหมดละก็ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปในทันที โอ้โห ทำไมนายต้องคิดกติกายุ่งยากพักนี้ด้วยเนี่ย การแข่งขันทำอาหารแบบธรรมดาธรรมดามันง่ายเกินไปแล้วสำหรับฉัน ไม่เอาอะ เปลี่ยนกติกาได้ไหม ทำไมหรือว่าเธอกลัวแพ้ เปล่าสักหน่อย ก็ได้ แข่งขันแบบนี้ก็ได้ ชิ ตอนนี้ฉันเตรียมวัตถุดิบชั้นเลิศสำหรับทำเกี๊ยวซ่าไว้หมดแล้ว ทั้งแป้งสำหรับห่อและวัตถุดิบสำหรับไส้เกี๊ยวซ่า เธอสามารถเลือกสรรเองได้ทั้งหมดอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม โอ้โห ทิฟฟานี่ไม่โวยวายแย่เหรอ เอาของในร้านมาใช้อะ เปล่านี่มันวัตถุดิบส่วนตัวของฉันเองต่างหาก ของนายเอง ใช่ เพราะฉันไม่เคยขาดการซ้อมฝีมือ ฉันจำเป็นต้องทำอาหาร เพื่อลับฝีมือให้คมตลอดเวลา มิน่าล่ะนายถึงมั่นใจในฝีมือของตัวเองนักหนา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเถอะ การแข่งขันจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อลูกค้าคนสุดท้ายเดินออกจากร้านแล้วเท่านั้น ลูกค้าคนสุดท้ายออกไปแล้ว ฉันตะโกนลั่นครัว ก่อนจะทรุดตัวลงอย่างเหนื่อยอ่อน แค่นี้เธอก็เหนื่อยแล้วเหรอ ปกติฉันไม่เคยเข้าครัวทั้งวันแบบนี้มาก่อนเลยนี่นา ก็ว่าล่ะทำไมเธอถึงหยิบจับอะไรเชื่องช้าขนาดนี้ ทำอาหารช้าใช่ว่าจะเป็นฝ่ายแพ้เสมอไป เรามาดูผลการตัดสินกันดีกว่า ทั้งฉันและเฮยหลงมาดูจานเกี๊ยวซ่าซึ่งถูกเก็บกวาดมากองรวมกันไว้ จานฝั่งนี้ของเธอส่วนอีกฝั่งคือของฉัน ว้าว จานฝั่งของฉันลูกค้าสั่งเกี๊ยวซ่าเยอะมาก ลองนับดูแล้วปริมาณจานนี้เท่ากันเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็เสมอกันน่ะสิ ไม่มีทางเสมอกันได้หรอก เราสามารถวัดได้จากปริมาณอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่ในจาน โอ้โห วัดหน่วยเป็นกรัม โห ละเอียดมาก ว่าแต่ทำไมอาหารแต่ละจานถึงได้เกลี้ยงเกลาขนาดนี้ล่ะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะต้องมีลูกค้า เป็นไปไม่ได้มันต้องมีลูกค้าที่กินเหลือบ้างสิ ของฉันก็เกลี้ยงไม่มีเหลือ หรือว่าเกี๊ยวซ่าของเราอร่อยมาก ไม่ ฉันพอจะรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร หุ่นยนต์เหรอ จากนั้นเฮยหลงก็เดินไปเก็บยังห้องเก็บวัตถุดิบ อ๋อ เฮ้ยคนนี้น่ารักอะ เดี๋ยวจะเล่นให้ได้คนนี้ เกี๊ยวซ่าอร่อยจังเลย ทำไมลูกค้าถึงกินไม่หมดนะ แต่ไม่เป็นไร ผมจะช่วยกินให้หมดเอง น่ารักอะ เจ้าหนูอัลฟี่ อัลฟี่ อ้าว คุณจ๋ากับคุณเหยหลงนี่นา มาทำอะไรที่นี่ฮะ ยังจะมาถามอีกหลักฐานคามือขนาดนี้ นี่นายแอบกินเกี๊ยวซ่าของพวกเราไป นี่นายแอบเอาเกี๊ยวซ่าของพวกเราไปกิน เปล่าไม่ได้แอบสักหน่อย เห็นว่ามันเหลือก็เลยหยิบมากิน อย่าไปโกรธแอลฟี่เขาเลย เอาน่าเฮยหลงไว้เราค่อยมาแข่งกันใหม่ก็ได้ ไม่ ฉันจะต้องรู้ผลการแข่งขันครั้งนี้ เพราะเธอมัวแต่ให้ท้ายเชฟ เขาถึงแอบอู้งานอยู่ในนี้ยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นให้อัลฟี่ตัดสินว่าเกี๊ยวซ่าแบบไหนอร่อยที่สุด อย่าจ้องผมแบบนั้นสิฮะ นายเป็นกรรมการให้เราหน่อยนะ ก็ได้ฮะ ถึงไม่รู้ว่ากำลังแข่งอะไรอยู่ก็เถอะ ถ้าถามความเห็นของผมแล้วก็ อย่าลีลารีบบอกมา เดี๋ยวสิฮะมันตัดสินยากนะ ผมคิดว่าอร่อยทั้งคู่ อันนึงไส้ฉ่ำหวานอร่อยอีกอันไส้มีรสชาติจัดด้วยเครื่องเทศ ผมให้เสมอฮะ เสมอเหรอ เย่เสมออย่างน้อยฉันก็ไม่แพ้ แค่เสมอก็ดีใจแล้วเหรอ ดีใจจะตาย แม่ครัวบ้านๆอย่างฉันทำอาหารเสมอกับเชฟผู้เชี่ยวชาญได้ฉันก็พอใจแล้ว ในเมื่อผลออกมาแบบนี้ฉันก็ยอมรับ เธอเก่งมากที่ทำเกี๊ยวซ่ารสชาติสูสีกับฉันได้ แต่ถ้ามีโอกาสฉันจะขอท้าแข่งทำอาหารกับเธออีก และคราวนี้ฉันจะต้องชนะได้ด้วยตัวของฉันเอง อ๋อไม่ใช่ และคราวนี้เราจะต้องได้ตัวผู้ชนะ ฉันได้แต่หัวเราะแห้งๆ เพราะคิดว่าถึงพูดอะไรไป ก็เปลี่ยนความชื่นชอบการแข่งขันของเฮยหลงไม่ได้ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย จบสักทีเหนื่อยชะมัดเลย ก็ เราเห็นว่ามันจะมีองค์สี่นะ แต่ว่า ไม่รู้เมื่อไหร่ เขาเปิดตัวแอปดุษฎีอะนานมากเลย แต่ว่าเข้าไปโหลดอะก็ไม่มาสักทีอะ ยังไงก็เดี๋ยว ถ้ามีแล้วก็จะเอามาเล่นนะ